สนับสนุนโดยน้ำหอม Madame fin หอมเกินห้ามใจ
ขอต้อนรับนะคะสาวแซ่บสุดสตรองอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะคุณปุยฝ้ายสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะโอ้ยสวยแซ่บจ
ค่ะ
Happy
happy ไหม
ริงๆ
happy ไหมล่ะเราล่ะ
ดู
happy ไม่ใช่ happy
เออเล่าสิ happy มา
ไหม เราจะ happy ไหม
ยังไงคะ
happy มา
happy อยู่ ไม่รู้เรา happy อยู่คนเดียวหรือเปล่า
เออ
ไม่เห็นบอกว่าพาไปเจอคุณแม่บ่อย
เออจริงมา
คือตอนนี้กำลังสงสัยว่าแม่เนี่ยรักเราหรือรักเขามากกว่ากัน
เห็นไหมล่ะแม่ว่าไงบ้างพอเจอคนนี้
คือแม่ชอบมาก
ๆผ่านไหมผ่านไหม
แล้วอะเออว่ามา
คือไม่เคยเห็นแม่ชอบใครแม่ชอบคนนี้มาก
อืม
เนี่
นี่ไง
จริงๆแล้วล่าสุดไปทำบุญกันแม่ก็รู้ไปทำบุญแม่ก็เขียนไลน์มาบอกว่า
ย
เออ
เออถามเลิกขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะแล้วก็แต่งซะ
เออ อ้า
เขียนอย่างนี้แม่เขียนอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวแล้วตกลงได้มากี่เลิก
ค่ะเลิกเดียวเอาเอาขึ้นบ้านใหม่ก่อนค่ะ
คือบ้านใหม่ก่อนเพราะว่าไปทำงานกับเขามา
ใช่
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ไปทำงานกับเขามาที่นู่นเลยสปปลาวเขา happy ดูสวยดูฉ่ำดูแบบมีเสน่ห์งงมะ
โอ
เรื่องราวคน้นี้เจอได้ยังไงแล้วรู้จักกันยาวนานแค่ไหน
เออ
เอ่อจริงๆตอนนี้คุยกันมาได้ประมาณปีกว่าแล้วค่ะรู้จักโดยคุณบอยพิษณุ
อืม ค่ะ แนะนำให้เหรอ
คุณบอยบอกว่ากลัวน้องไม่มีผู
เอ้อ
บอกว่าเหี่ยวเฉามานานแล้วเดี๋ยวติดต่อให้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปเจอเขาคือ
รอยสักอะรอยสักอะ
สักทั้งตัวพี่เราก็กะว่าแบบอุ้ยตายแล้วเขาต้องแซ่บเวอร์แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่คุยไปคุยมาเรียบร้อยมาก
เออคนนี้ยังไงอ่ะ เออ หรออ่ะบางทีผู้ชายบางทีเขามีรอยสักอ่ะ
อ้าว
เขาแค่ชอบเฉยๆพี่เขา
อุ้ย อุ้ยรอยสักไม่เท่าไหร่นะซิกแพคเนี่ยสิหนู
เอ้ยพี่ ชัดทุกแง่ง
อ้ายได้
เอ อ
ชัดทุกแง่
คือ
แฮทยังไงไงท้องรองมาสาว
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาเป็นเด็กอ้วนแล้วเขาก็หันมาดูแลตัวเองแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนชอบรอยสักแต่คือมันตรงข้ามกับนิสัยเขาคือพูดน้อยพูดเบา
เออ เออ
เรียบร้อย
เออ
อืม
คือคน
แล้วเราล่ะ
คนคนที่ลวนลามไม่ใช่เขาทำเรา
คือเรา
เรา
อาดีแล้ว
ไปงานแต่งงานพี่บอยที่สวีเดนอยู่ด้วยกันเราก็คิดว่าเอาละวะ
เออ โอ้โห
เอาละวะ
แซ่บ
เออออกซูเปอร์มาร์เก็ตตลอดเลยพอเราพอเราเริ่มแบบ ใส่เขาปุ๊บ
เออ
ทานอะไรไหมคะเดี๋ยวออกไปซื้อให้
เออเหมือนเขารู้ไงว่าเราใกล้จะมายุ่งเกาะแก่เขาละ
พี่หนูถึงกับคว้าแล้วนะ
เออ
คว้าไปแล้วนะ
แต่คู่เนี้ย ติดกันมากไปไหนไปด้วยกันตลอด
เออ
คือแบบก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรมากมาเขาติดกลิ่นพี่
ฮะ
เหมือนหมาไหม
อุ๊ย
เขาบอกสัตว์เนี่ยนะคะมันจะใช้ฟีโรโมนในการดึงดูดซึ่งกันและกัน
เออ
มนุษย์ก็มีฟีโรโมนแต่เราก็เป็นฟีโรโมนแบบ special นิดนึง
แต่เชื่อเลยเพราะว่าเขาติดกันเพราะอะไรว่าเขาบอกแอบบอกว่าผู้เขาว่าถึงแม้ว่าจะเรียบร้อยแต่ชอบ
อืม
ชอบด
ชอบดอก
ชอบดมตัวปุยฝ้าย
มอย่าแบบ
ตาย
เมื่อกี้
ไง
ละขนาดนี้ต้องถามเคล็ดลับแล้วล่ะ
เออ
เคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะ
เออ
Madame fin เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราบอกตรงๆเลยคือเห็นรูปเมื่อสักครู่คือเราไปออกกำลังกายกันแม้กระทั่ง
อ่าฮะ
อืม
ว่าฝ้ายออกกำลังกายเสร็จอาบน้ำเสร็จแล้วเขาจะบอกอุ้ย
อืม
ทำไมยังหอมอยู่เลยเพราะว่า
เนาะ
อืม
Madame fin ติดตัว
อืม
คือฝ้ายว่าติดเกินสิบสองชั่วโมงอะ
เกิน นี่ยืนยัน
ติดจริงๆแล้วคือมันเป็นกลิ่นที่มันทำให้เป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแม้กระทั่งว่ากลิ่นเดียวกันแต่ละคนฉีดกลิ่นก็ออกมาไม่เหมือนกันอันนี้คือ
ค่ะ
อืม
อืม
สิ่งที่ฝ้ายชอบแล้วมันก็มาผสมกันได้ด้วย
จริงอย่างเราอะชอบฟิฟินแบ็กเนี่ยสีดำนี่ใช่ไหม
นี่
อ่
ฟินิมแบล็กเหรอ
เวลาฉีดใช่ปะ
า รู้สึกไงคะรู้สึกไงคะ
ฉีดตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหม
เออ
ฉีดปุ๊บจริงๆอ่ะเขาให้ฉีดกลางคืนนะเพราะว่ามันจะดูเซ็กซี่เย้ายวน
สิบสองชั่วโมงจริง เซ็กซี่
เซ็กซี่
แต่เพราะว่าเวลาที่เวลาจะไปเจอใครก็แล้วแต่
อ่า
วิธีเร่งรัดฉีดกลางวันเลยจ้ะ
ฉีดกลางวัน
เออ
เร่งรัดเลยจ้ะอ่ะแล้วคุณชอบสีไหนอะไรยังไง
หนูว่ามีทุกกลิ่นเพราะว่าแต่ละแต่ละวันที่เราต้องออกไปทำงานมันมีบุคลิกที่แตกต่างกันไปนะคะอย่างฝ้ายเนี่ยอะ
เออ อืม
In Black ก็ชอบค่ะ
เออ
มันจะดูน่าค้นหาเพราะส่วนใหญ่เล่น
น่าค้นหา
ใช่
บทร้ายเนาะ
ใช
มันก็ต้องเป็น
่
อืม
บุคลิกที่แบบว่าดูแบบอืม
ฟีอินแบ็กเนาะอืมใช่
เซ็กซี่ยั่วยวนแต่ว่าเราก็อยากให้เขาเห็นถึงความ
ผสมเหรอ
ผสมค่ะ
สีชมพู
ฟึดเข้าไปเลยค่ะ
ลงไปเนาะหวานลงไปอีกหน่อยนึง
ฟิน in Love
เออ
บุคลิกแรกที่เราอยากให้เขาเจอเราคือ
ดูหวานหวาน
สดชื่นสดใสหวานหวาน
soft soft
นั่งไปนั่งมาเอ๊ะทำไมอยากกินคนนี้จังเลย
โอ๊ย
มันผสมได้แล้วแต่สถานการณ์
ฉันเอาสามขวดเลยค่ะ
แล้วแต่เราต้องต้องเอาทุกกลิ่นค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะพิเศษมากเลยสีฟ้านะคะ
อืม
Finish กลิ่นนี้เหมือนสาวแรกแย้ม
เนี่ย
เขาเพิ่งออกมา
ใช่
เหมือนสาวแรกแย้ม
รับซัมเมอร์
summer นี้ไง
ใช่แม้กระทั่งเรามีแฟนแล้วเดินไปไหนคนก็คิดว่าโสดตายแล้วสาวแรกรุ่นเนื้อแตกดังเปรี้ย
คือ พอสีฟ้า finish มันเหมือนดูเราเป็นแบบวัยใส
ไวจ้ะ
วัยกระต่อดูแบบดูแบบใสๆซื่อๆอ่อนต่อ
วัยใส
อ่
โลกอ่ะ
ใช่ถึงเราจะ
า
เออ
กร้านแค่ไหนเราฉีดลงไปเราจะดูใส
เอ้ย
เราจะดูอ่อนต่อโลกทันที
เลย จริง
เออ
คือฉีดไปเลยค่ะหนูหนูชอบผสมแล้วก็เป็นน้ำหอมที่เวลาฉีดผสมกันแล้วกลิ่นไม่กลิ่นไม่
ไม่เพี้ยน
ไม่เพี้ยนไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวเนาะ
อยู่ระหว่างวันก็ไม่เปรี้ยว
แปลว่าเราผสมสามกลิ่นได้เลยนะ
ใช่ค่ะอยากให้แน่นใช่ไหมอยากให้แน่นทาโลชั่นลงไปค่ะ
อืมโลชั่น
อ่า
ทาโลชั่นหัวจะหลดเท้าไปเลยนะคะแล้วก็ฉีดตามด้วยน้ำหอมรับรองอยู่ทน
ดอกไม้
อ๋อ
ทั้งวัน
อืม
เออ
หอมจริงๆแล้วคือแปลกมากจริงๆคือมันมันอยู่ด้วยกันได้อะมัน
อืม
มันไปด้วยกันได้
เป็นการปรุงน้ำหอมที่สนุกสนานเพราะ
อืม
อืม
ว่าเขาใช้หัวเชื้อน้ำหอมจากฝรั่งเศสนะคะผู้ชมค่ะกลิ่นหอมนานเช้าจดเย็นกลิ่นไม่เพี้ยนเลยค่ะ
อืมจริง
อืม
อืม
แล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกว่าคนในวงการใช้เยอะ
ดาราใช้เยอะมาก
ใช้เยอะ
มากอะอย่างน้อยตรงเนี้ยฉันใช้ประจำ
ถูก
ใช่
ทุกเช้าฉีดมา
ใช่
บอกเลยว่าปลื้มปริ่มมากอะมีใครใช้อีกนอกจากเนี่ย
อุ้ยดูนี่
อืมมาเป็นแพ็
พี่พุทธพี่จุ๋
พวกเราสองคนน่ะ
คเลย
ยนี่ไงนี่ไงเนี่ยพี่โดมเมทันนะคะพี่พุทธพี่จุ๋ยพี่ธัญญาพี่ยายาหญิง
เออ เออ
คือเขาใช้กันหลายคู่ดูสิพี่แซ
พี่แซมยุรนาน
มพี่แซมก็ใช้นะคะยังมีนี่
นะ โอ้โห
อ่ะพี่นัทพี่อ้ามมีมี the gang นี้ด้วย the gang สามแซบสามแซบมีมีพี่
สาม
เออ
คุณแม่พี่ไฮ
ไฮมีพี่สุนารีแล้วก็พี่ตั๊ก
เออ
โอ
นะคะคือเราก็ต้องถามคนในวงการนี่แหละค่ะทำไงว่าเราเราทำงานเช้าจดข้ามบางครั้งถ่ายละครกลางแดดทำไมเขายังตัวหอมอยู่เราก็
้
อืม
ไปสอบถามเขาเขาบอกว่าเนี่ยมาดามฟินช่วยได้
อืม
นี่เอางี้แล้วกันตอนนี้บอกโปรโมชั่นหน่อยเถอะเพราะว่าเนี้ยเขาบอกว่าโปรโมชั่นจัดเต็มและที่
อืม
เต็มมาก
สำคัญคือเนี่ยคือของแท้ต้องซื้อในรายการเท่านั้น
ถูกต้อง
อ่ะใช
เอ่ อ
กดเบอร์ก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สามหรือ ไลน์ แอด แอด ฟิน เอฟ ไอ เอ็น สองหกนะคะฟินยี่สิบหกนั่นเองนะคะกดไว้ก่อนเลยเพราะว่าเราจะมีโปรเด็ดๆในรายการโทรมาตอนนี้ add ไลน์มาตอนนี้จะได้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะอ่ะวันนี้ค่ะน้ำหอมสองกลิ่นนี้เลยสีแดงกับสีดำฟิน in Black กับฟิน in Love นะคะปกติเกือบ สามพัน บาทวันนี้เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นแต่
อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
มีอะไรอีกคะ
เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดโทรมาในรายการนะคะ รับสีฟ้าฟรีค่ะ
หนึ่ง
อีกหนึ่ง
ฟินิช
ขวด
กลิ่น
แถมอีกหนึ่งขวดตามด้วยโลชั่นดอกไม้ค่ะ
ค่ะไม่พอค่ะ
ตามด้วยโลชั่นฟินอินแบล็คค่ะ
ขออีกค่ะ
ตามด้วยโลชั่นฟินอินเลิฟค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยตายแล้วคุณพระหกชิ้น
ทั้งหมด
หกชิ้นทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
นี่คือราคาที่จ่ายจริงๆคือห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ
โอ้ย
ใช่
โอ้
ทั้งหมดที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยคือ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบแต่วันนี้ให้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ได้น้ำหอมกี่ขวด
โอ้โห
ได้น้ำหอมสามขวดได้โลชั่นสามหลอดนะคะแล้วก็เป็นขนาดจริงต้องบอกว่าขนาดจริงโทรเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะศูนย์
สามสาม
สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สามและ ไลน์ แอดนะคะแอดก่อนฟินสองหก เอฟ ไอ เอ็น สองหกค่ะ
นี่
อย่างที่บอกคือต้องซื้อในรายการ
ด่วนๆเลยใช่แล้ว
ถูกเพราะว่าที่อื่นตอนนี้เดี๋ยวมันมีแบบแบ่งเป็นซีซีขายด้านของปลอมนะ
ของปลอม
แล้วของจริงถูกขนาดนี้ดีขนาดนี้
มันถูกแล้ว
ใช่
โทรเลยศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สามแล้วก็ add ไลน์อะไรคะ
ค่ะ ฟินยี่สิบหกค่ะ at
เออ
fin สองหกค่ะด่วนๆเลยนะคะในรายการนี้เลยค่ะได้ทั้งหมดหกชิ้นในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
อื มจัดเต็มมาก
หกชิ้นที่ว่ามีอะไรบ้างจ๊ะ
หกชิ้นที่ว่าก็คือน้ำหอมสามกลิ่นนะคะฟินอินแบล็กฟินอินเลิฟและฟินิชสีฟ้ากลิ่นใหม่ของเรานะคะ
สาม
ค่ะ
แล้วก็โลชั่นน้ำหอมค่ะโลชั่นดอกไม้โลชั่นฟินอินแบล็ก
ขวด
เออ
โลชั่นฟินอินเลิฟค่ะทั้งหมดหกชิ้นในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ไม่มีอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะรีบโทรมาเถอะเนาะไม่อยากจะให้แบบพลาดเลยเพราะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ถูกและของจริงแล้วก็ดีด้วยและที่สำคัญซื้อในรายการเท่านั้นนะศูนย์สอง
ใช่ค่ะ อ่า
ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สามโทรเลย
ทดเลย add ไลน์มาเลย
โทรเลย
แล้วเมื่อไหร่จะแต่งเมื่อไหร่จะ
คุณ
จ๋า
แต่ง
เออ
เรามีคุยกันหรือยังว่าสิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้า
เขาบอกว่าเขาอยากแต่งปีหน้า
เออ
อ่า
อืมหนูก็รออยู่
เออ
ฉีดน้ำหอมรออยู่จ้า
เนี่ยดูสิแท็กแน่นขนาดเนี้ยจริงๆสิ้นปีนี้ก็แต่งเลยแล้วกัน
<laughs> เออ
จบขอบคุณมากขอบคุณ
เนาะเนาะ ขอบคุณมากมาก
ขอบพระคุณนะคะ
มากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
ขอบพระคุณค่
ช่วงหน้า
ขอบคุณค่
ะ
มาอัปเดตพี่ก๊อฟหน่อยดีกว่า
ะ
อืมโดนบูลลี่
ก็คือหลังจากทำมาแทนที่มันจะเป็นบวกกลับกลายว่ามีกระแสลบค่อนข้างเยอะพี่ก๊อฟเป็นคนอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันค่ะ
อ๋อพี่ก๊อฟเบญจพล
จ้ะ